สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกท่าน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพี่รับน้องเข้าสู่ช่องอีสานบ้านโสกขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังสิมาบอกพี่บอกน้องก็มีแต่คำว่าสิมาขอบคุณพี่คุณน้องที่กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ ทางช่องทีมงานบ้านโสกขาแก้ว ก็ดีใจหลายพี่น้องที่พี่น้องกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้ ก็มีแต่คำว่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่กดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้ ทีมงานก็ดีใจหลายพี่น้องเพิ่งเฮ็ดคลิปได้บ่ทันได้ถึงเดือน มีคนติดตามกดไลก์กดแชร์ให้เป็นหมื่นแล้วแหมพี่น้อง โอ๊ยดีใจหลายขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังสิตอบแทนพี่แทนน้อง FC ทั้งที่ฮักแพงทุกท่านมีแต่คำว่าขอบคุณจากใจของทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ